เอา
วันนี้พาแม่ชีมาเยี่ยมคุณยาย เอาจะให้เด็กๆหลานๆช่วยกันพยุง
นะเขา
น้อง น้องอ๋อมแอมกับน้องข้าวแป้ง
อย่าพา
นั่น
ป้าหลอดลมเด้อ
ยางแข็งแรงแล้ว <coughs> แม่ชีใหญ่แข็งแรงขึ้น แต่แม่ไม่ค่อยชอบใส่รองเท้านะคะ เพราะว่าใส่รองเท้าบอกว่าเดินไม่ถนัด ก็เลยชอบเดินเท้าเปล่า อ๋อมแอมกับพี่ข้าวแป้ง
โอ้ย เป็นตะลม
ช่วยเลย
ไปไหม
ปกติต้องเป็นแม่ชียกถึงจะขึ้น ตอนนี้เด็กๆยกก็ขึ้นแล้ว เฮ้
ใส่ละสูอีหอมแหมมเอาบักน้องกองแม่เขากิน
เอาขนมแม่ชีมีขนมมาฝาก ปิดประตูรถให้แม่ชีแน่ ขนมมาฝาก
เนี่ย หยัง
โอปอ
เอ๊ะเดี๋ยวไปหยังไปเลย
งาน
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
ได้ขนมมาฝาก ขนมกับนม หอมแอมคือเก่งแต่ว่าปูสาดให้งาเด้อ
ปูเป็นไล่บ่ล่ะ
เก่งจังเลย
ได้กินปลาบ่ ได้อยู่หน่อยๆนี่นี่ก็เสียง
เอาขนมกินด้วยกันสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาไปให้พี่ข้าวแป้งกินน้ำ กันกันกิน
เอาให้ยาหลีกินน้ำ
ให้ยากินน้ำเด้อให้ให้ยาหลีกินน้ำ
ใส่ถุงของแม่ไง
อยู่น้ำกัน ขอแม่มหนามาเบิ้งอีหลาหนามาเบิ้ง ไหนมีอะไรบ้างขนม
เพิ่น แกมาให้มา
เอาให้ยายกินด้วย ให้คุณยายกินด้วย ให้พี่ข้าวแป้งกินน้ำ
เจ้ากันหนึ่งปลาคอนี่
อ๋อมแอม
กับว่าตัวใหญ่ดอกตัวน้อยๆอันหนึ่งอยากกินหนึ่ง
อ๋อมแอมเอานมเปรี้ยวไปกินบ้านบ่
เอาไปให้แม่ยายยาเนี่ยล่ะยาเฒ่าเนี่ย
เอาไปให้เอาให้ยาเฒ่านะหันแน่ไปไป
อันนมเปรี้ยวอ่ะ
เอานมแอมแอมไปให้ยาเฒ่าเด้อเอานมเปรี้ยวไปเอาเอาอันใหญ่ๆนี่
เอาอันเปรี้ยวไปให้
เออ เอาเปรี้ยวเอาเสียบหลอดเสียบหลอดให้ยานั่น
ไปทาย
ว่าแม่นออมแอมเพิ่นแม่งอยู่ในเฮียนเอาไปให้ไปกับข้าวแป้งเสียบหลอดไป
อย่าเฝ้าไปเสียบหัวได้กินเขาวแล้ว
เอาทำ เตี๋ย
กินของเล็กกัน
เอาไว้สักคนกินโลด
โอ้ เตี๋ย
สูง
อันนี้ฟ้อง
วัด
พระอยู่วัดสีสีกับเพิงไป
นี่ก็มา
โอ้ยสิเอาฟ้องเอา
มายิงเขาไป
อันกินอันมันขึ้นนี่ล่ะเดี๋ยวมาให้อีกอยู่เอา มาเอาถ้าไปกิน
ไปนั่งกรรมฐาน
ไปเป็นกรรมการ
กรรมการ โอ้โห
อินอันนี้เอาไปให้ยา
เออคันว่ากลางเว็นจั่งกินก็เอาไว้นี่ซะก่อน
เนาะปาลีก็เอาไว้หันก้อนก็ได้ดอกบัดนั้นว่าสิเอาไปให้มันว่ากลางเว้น
<coughs>
บัดอืม
ว่าว่าว่าเขาหมู่นี่สิจ่อสิแทงโหลดให้กัน
กินซะล่ะย่าบ่กินดอกขนมอยู่วัดก็หลาย
เลย
เว้ย
เว้ย <laughs>
ไปอยู่วัดนำย่าบ่ ถอดออกเกิบอะ เอาขาขึ้น มันปวดขา เอาขาย้อนมา
อืม
เหยียดซอยไปก่อนนะ
แม่ อยู่ในรถขาอ๋อมแอมไปถือกหยังคือดำแท้
เอาเอา
ขาไปโดนอะไร
เอาใส่ถุงไป มันค่อยบ่ได้ซื้อ
สติกเกอร์เหรอ เอาสติกเกอร์ติดขาไล่อำอาย อย่าลืมล้างออกเด้อไปโรงเรียน
โอ้ยโอ้ยถึงก่อน
ออกพรรษาผู้บ่าว จักบ่ไปหาย่าอยู่วัดแหน่
อ๋อมแอม
อืม
ได้ยินป้าเว้าบ่
โอ้ยมาทายให้ยักอันเนี่ยกองมางาม
คันคันมีคนเอาขนมมาให้อ๋อมแอมอ๋อมแอมอย่าไปเด้อ เข้าใจบ่
ไม่คือว่าเหรอ
ผีบ้าเด้
เอามันมาเสียงใหญ่เถอะบัดเนี่ย
มันใหญ่ขึ้น
คันหากเขาเอาขนมมาให้แอมแอมอย่าเอาเด้อ หากเขา
ที่ว่ามันมันจะตักใส่ขนมอ่ะ
ผีบ้าเอาขนมมาล่อ
ก็เหรอ คือว่า ตับแขนเด็กด้วยจี
เออผีบ้าจับเด็กน้อยไป
มันเข็มตับแขนจี
อ่าจับแขนแอมไปแอมอย่าไปนำเขาเด้อ แอมเข้าใจบ่ คันคันมีคน
ทายกูมืออยู่กูมือมือละจักเทื่อ
คันมีคนมาหาแอมอย่าไปนำเขาเด้อ
ทายมื้อละเที่ยแต่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้น
แอมเข้าใจบ่
หมวยป้าเจมมานอนพี่บ่ซุมื้อ
ให้ให้แม่มาหับให้พ่อมาหับเด้อ
มามื้อนี้ก็อยู่เรือนแม่อีนี่ไปเลี้ยงแม่กินบ่ทันมากินข้าวง่ายอยู่
กับป้าเท่านั้นเด้อ คันมีผู้อื่นมาหับ
เลี้ยงใส่กันกับแม่ยายฮี
แอมอย่าไปเด้อ
ชีบานตับได้ขนมตี
แม่น แม่นผีบ้าเอาขนมมาล่อเด็กน้อยก็มีเด้
เอาอัน
ผีบ้ามาฆ่าเด็กน้อยก็มีเด้
ฝันเห็นพ่อใหญ่งาบ่หนูหี
เหรอ
อืมก็แอมไปแอมบ่ได้มาบ้านเด้ แอมบ่ได้เห็นอีพ่อกับอีแม่
เอาบ่หนู
เออ
อีกเด้แอมบ่ได้เห็นป้าอีกเด้ แอมอย่าไปนำเขาเด้
อ่า
มาลองกองกิน
อ
มาอันนี้ไปให้มันให้กัน
โลด
ชีว่ามามานะขนมมาหายจะตับแขนตี
อืมผีบ้ามันเอาขนมมาให้มันจับแขนเด็กน้อยไปเลย
มันล่อจับแขน
ผีบ้าล่อจับแขน
ร่วงบ่กินข้าวซ้ำติ คือบ่กิน
แอมรู้จักผีบ้าบ่ คันคันมีผู้ใดมาหาแอมแอมอย่าไปเด้อ เข้าใจบ่
นอนอู่นั่นล่ะ
เบียร์ตัวละร้อยหรือตัวละแปดสิบ
คันมีคนมาหาอยู่โรงเรียนน่ะแอมแอมอย่าไปนำเขาเด้อ
ให้ออกผู้ละเก้า
แอมแอมไปหาคุณครูเด้อ คันมีคนมาหาแอมแอมไปแอม
ตะคู่แม่ม่านก็มี
แอมไปอยู่นำครูเด้อ
อืมพูดเจ้
สายใส่ใส่นี่ก็เสีย
ชีบาพูดจะขนมมาหาย
อืมผีบ้าซื้อขนมมาให้แล้วแอมอย่าไปเอาของเขาเด้อ
เขาสิใส่ยาพิษแม่ล่ะ
ชีว่า แม่คุณ
อืมเขาจับเด็กน้อยไปเร็ว
เห็นหุงผมงอกอยู่ที่เขาแปลง
อืม อืมอุ้ย บ่แม่
อืม น้องอ๋อมแอมยังพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่รู้ว่าฟังเข้าใจหรือเปล่า
ไผลุงอยู่ไผกัน
ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงให้เข้าใจ
เยี่ยนนี่มากค่ะ
คนน้องก็ยัง
เอิ้นเอาอยู่เฮียนเขา
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แอมเคยเห็นผีบ้าบ่
เห็นที่ว่า
แอม
เห็นที่ว่ามันขนมมาส่ง
อ๋อ
จีว่าไว้ตับหญิงหน่อยจี
กระตาบ่หลายคนมอง
อืม
ว่า ผู้
คือสารหน่อยแต่คือบ่ให้มันได้หลายๆคน
ผู้ว่าหาเอ็มดอกจี
อ๋อพุ่ง แอมบอกว่าเห็นผีบ้ามาหาเด็กน้อยเอาขนมมาให้เด็กน้อย
สารเป็นร้อย
จีว่ามันตับหญิงหน่อยอ่ะ
มีผ้าจักผืนทั้งหัว
แอมแอมฝ่าวแลนไปหาคุณครูเด้อ
เปียก
เออ
แอมอย่าไปน้ำเขาเด้อ
แยมแยมจีเหรอ
เปียกมาใส่
เออแอมย่านเด้อแอมย่านเขาเด้อ แอม
แต่กี้คือว่ามีสิบสิบเอ็ดอยู่
แอม แอมไปหาคุณครูเลยเด้อ
เออ พญาลา
แอมไปอยู่น้ำครูเด้อ
พญาสำราญ
ของไปฉายผู้หรอ
อืมอย่างนั้นแหละแอมอย่าออกมาข้างนอกเด้ออีหลาอย่าออกมาเล่นทางนอกเด้อ
พญาหัว
อีหลาเข้าไปอยู่ในห้องน้ำคุณครูเด้อยามอยู่โรงเรียนอ่ะแอมอย่าอย่าออกมาเล่นข้างนอก ผีบ้าสิมาเอาไป บ่
อันหลานพ่อใหญ่เพ็ญ